เพ้อเสียงตู้ก็อุกกระทึกปะลูอา วัยรุ่น วัยรุ่นประจำหมู่บ้าน เนาะน้องใจ
โดย
<laughs> น้องน้องน้องซื้นเนาะแม่นบ่
อ้ายน้องชื่น
อายใช่บ่ อ้าวคือคือเว้ามานะ
อ้ายหลังก็โตน้อยคือกัน
เอาเอ้ยคิดว่า สบายดี อี พี สองเด้อเอาสบายดีก่อน
สบายดีเด้อ
ได้ เนื้อมาเผา เพราะว่าพอเพิ่นมาพอมาแต่ไสน้องใจ
มาได้บัดบัดคิด
เพิ่นมาแต่ไปโลมนี่พอเพิ่น พอจ้อยเอาแบบเพิ่นให้ลูกลูกมิมิให้เพิ่นเบิ่งเพราะว่าพอใจเพิ่นหาสาง มา ให้ เฮาก็สิเผา ตีน ตีนตีนตีนงัวหรือตีนตีนควายเผาแล้วเพิ่นก็สิต้ม มีแล้วบ่แนวคูดนะ เออไปนั่งงั้น เออเออเออ <laughs> เฮ็ดเมนูกินก่อน อึ๊บ คูดไปพร้อม อืม เคย
เราจะได้กินอยู่บ่
คูดคูดคูด อย่าพร้อมนั่นละให้มันไหม้หมดก่อน โอ้เพิ่น เพิ่นเอาตีนให้เนาะ <laughs> มันยังตัวนะ สุกเลยตัวนะ
สุก
อุ่นก่อนมันนั่นหมดละ
กิน
ดังไฟมันลุก เสมอ ซีนหมดตัวนะ ลีนมัน อืม ดังไฟดังไฟ ได้อาหารการกินแซ่บพอมันถือมา
โอ้ย
<laughs> ขูดเลย อืม อืม หาโลมาใส่ โอ้ยหอมแล้วหอมแล้ว เผาให้มัน อันนั้นหมดก่อน มีเคยบ่มีเคยเฮ็ดบ่นี่
โอ้ย
อย่าพร้อมแล้วมันอ้อเองดอกนั้นมันไม่ได้ยาก เอาเผาได้ที่มาก่อน
ไปกินแต่ตีน
<laughs> ซีนมันเขาเจ้ากินหมด <laughs> ดีแหละพอยังถือมาเหอะ พอไปถือมาเหอะกินได้นะได้ แม่แม่ก็ได้กินแล้วเนาะแม่น่ะย่างมาบ่แม่ไปนะ
เราไปรถ
ไปรถ เออมาเนาะเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามาก่อน เด้ขี่มาเนาะเขาเจ้า พอมาตำหลังพอไปเวียก เอ้ยเอ้ยในบัดเจ้าแนมกล้องเรื่องการนะย่อบ่ได้แนมกล้องเอ้ย
อุ่นก่อน
อุ่นก่อน เผาเผาเผาแล้วก็ ไปต้มไปเปื่อย อีแม่นต้มจะน้อยสิกินมันกินบ่ได้เด้
ไม่จะได้กินอยู่บ่
ฮะ
ก็ได้กินอยู่บ่
ก็เอาไว้ให้เจ้ากินนะกินต้มดนๆพู้นมันจะเปื่อย คือสิแม่นชิ้นชิ้นนี่เบิ่งตีนมันคือสิ งัวเออควายอ่อนอยู่อย่าพร้อมเออว่าขูดให้มันเอ้อจนมันขาวๆเห็นบ่ขูดคือแบบนั้นน่ะ เฮ็ดไปแล้วก็ขูดไปพร้อมเออ บ้านอื่นเป็นหมดแต่แบบนี้เพิ่นบ่จะเป็นเด้อเออเห็นบ่มันขาวๆมันจะไปต้ม ขูดมันนั่นแหละ ขูดให้มันขาวๆจึงเอาไปต้ม จะแซ่บ คั้นใส่ส้มผักก็แซ่บ เออคั้นใส่ส้มผักแล้ว หมู ตีนหมู นี่ตีนตีนควายก็เฮาเฮาต้มแล้วเฮามาก้อยกินโอ้ยแซ่บน้องใจเออ เริ่มสิได้กินแล้ว พอเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นก็น้องใจก็มา เผาเผาขูด ขนมันออกท่านผู้ชม แม่ครัว พอหามาลูกต้องรับผิดชอบเฮ็ด แม่นบ่
แม่
<laughs> เพิ่นมาแต่ดองบ้านตะแรกแล้วเพิ่นบ่สบายปะลุงอะเอ้ย เป็นไข้ได้จักมื้อเป็นไข้นะ
สามมือละ
สามมื้อ มื้อนี้ไข้แน่บ่มื้อนี้ เมื่อวานยกขี้โตอ้ายเนาะยันอ้ายมาหาเนาะ อ้ายก็เอ้ยขึ้นเบิ่งน้องวานนี้เห็นเจ้าว่าบ่ไหวยังบ่ได้มาอ้อที่น้องยังบ่ได้มาได้ว่ะก็เลยพากันขึ้นเมืองน้องไปหาน้องมิ้มเมื่อวานนี้ หาน้องมิ้ม
ตัวแรกเลยพอก็ซื้อยาซื้อลา
สิยา นั่นแหละบิบ่เอ้ยอายแม่นเอ้ยอายซื้อมาแต่ชายแดนนะบ่อาการเอ้ยอายก็ซื้อมาให้ไผสิจักไปเป็นไข้เพิ่นว่าพุเพิ่นยังอยู่บ้านแต่แรกพุเพิ่นยกขี้โตอายเพิ่นเมื่อวานนี้ อายเอ้ยเฮาเป็นไข้เด้อเอ้ยก็ซื้อมาเฮ้อแล้วแหละ ให้เขาเจ้าว่างให้เลยยานี่คักเลย แบบว่าเฮาเป็นหวัดแม่นนี่
เจ็บปะนี้
เจ็บบ่คอนะ ยันเป็นคือหาก้อนนี่แหละเห็นบ่ หาก้อนนี่ก็เจ็บคอ อืมดังไฟเว้น ตัวนี้ได้สุกแล้วบ่ตัวนี้ ตัวนี้ก็คูดเด้อตัวนี้ก็เอาคูดคูด ฮ้อนก็ค่อยๆเฮ็ด ขูดให้แห้งโลดอย่าขูดอย่ามันเจ็บอืมขูดขาวๆแล้วก็ไปแซะอยู่น้ำโอ้ทุกเพิ่นกินฮอดควายพุ่นเนาะคริสต์มาสนี่เนาะเพิ่นเก็บเงินกันบ่น้องใจเห็นบ่เฮาเผาได้มันก็ขาวบัดจะไปอันแซะน้ำนี่แห้งคักเลยฟันเอาเลยบัดนี้แม่นไฟไฟไหม้สาดแล้วบ่คือควันตุ้มๆอยู่อืมเดี๋ยวให้เพิ่นไปต้มพอเพิ่นเอามาเพิ่นก็สิไปต้มต้มจ้ำแจ่วและส่วนหนักนะเพิ่นกินนะเอ้ยว่าเผาอีกก่อนอืมสู้ๆเป็นหวัดพร้อมเฮ็ดดูสู้ๆเฮ็ดดู
สู้ๆ
บัดนี้เออสู้ๆละสองนิ้วเออไปสู้ๆเลยยกโป้สู้ๆละสองนิ้วเยี่ยมนั่นนะเก่งเลยนะเออเก่งมากเลยหนาวมาบ้านน้องใจไหมนะมีท้องฟ้ากะปลอดโปร่งดีอยู่มื้อนี้ปะลุงอานี่เนี่ยแต่อยู่บ้านน้องนะมัน
เยี่ยม โอ้ยฝนตกนะอะไรก็เสิร์ชเสิร์ช
ฝนตกบ่ไปแม่ไปนี่ฝนตกเลยแม่วะเนาะ
แมน
เฉพาะลิ้นนะได้แหละฝนตกเมื่อคืนนี่นะตกคืนนี้บ่หรือตกเช้านี่
ตกตลอด ตกคู่มือ
ตกตลอดโอ้ยแถวนั้นตกตลอดเลยแถวทางละโก้แถวนั้นโอ้ยตลอดฝนนะน้องใจบ่ได้ไปเนาะไผไผแน่ไปอยู่ในเฮือน
แม่คอย
น้องโซล่าก็ไป
เราสองคนไป
จะอยู่กับไผล่ะอยู่กับจ้อยหรืออยู่กับต้อย
น้องสาวลาว
บ่จะนอนเฮือนนี่นะนอนกับไผแม่ไปบัดนี้
นั่งกับตาจ้อย
นอนกับต้อยกับอันหลานมาแต่ตะแรกหั่นไปให้น้องบักกะเบิ่งน้องเฮ็ดเผาตีนงวดตีนควายพอไปถือมามาแต่คริสต์มาสมันไปงานคริสต์มาสอยู่ชายแดนก็มื้ออื่นวันที่ยี่สิบสี่บ่ได้ไปบ่
อยากไปอยากไปคือกัน
เนี่ยส่วนพ่อไป
น้อยชุดมูดีกว่า
ฮะ <laughs> ส่วนหมู่ไปก็แวะเฮือนเอ้ยเลยไปก็แชทหา
น้อย
คันไปเด้อ
โอ้มื้ออื่นไป
ปัดดองเด้หั่นล่ะบัดนี้
น้องก็อยากไป
ดองก็ยังไปคริสต์มาสก็ยังไปบัดนี้มันสิได้ไปทางใดบัดนี้
ต้องมีรถก็ไปดอง
คันมีรถไปดองเนาะ ก็คิดมาดนี่เอารถไปไปเอารถเพาะบ่ รถจักรนี่กล้าขับบ่บ่ฮอดชายแดน
มาดงยังกล้าขับ
<laughs> ไป
บ่ค่อยขับพอไปฟรีกันเลย
ยันยันแบบว่ายันเพนำทางเนาะ เพแล้วเราแปลงบ่เป็นแม่นบ่
แม่
คันเราพอเอาไปเองสิพอรู้จักใจรถเอง ก็โอเค ต้องเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หลานมีเฮามาเฮากองนำเลยเนาะ มันลาอยู่เมื่อแล้วบ่
อืมบ่อยากเมือ
เห็นเด้พอเอารถมาแล้วสิไปส่งแล้วบ่ ส่งก็ค่อยไปค่อยมาตัวไปผู้เดียวตัวต้องเอาน้องไปนำอีกผู้หนึ่ง
แล้วก็เป็นไข้เด้
ไปเป็นใครนะ ผู้นั้นก็เป็น
น้าอ้ายเราไปส่ง
โอ้ ตัวกับไข้ อ้ายก็เป็นไข้ ไข้แล้วไปอาบน้ำเห็นบ่อาบน้ำตะล่มเห็น อาบน้ำเซ่เลยเห็นมื้อนั้นเนาะ มันหนาวๆนี่ มือเพิ่นไปมันก็โอ้ยสาวไร่ก็บ่ไหวตื่นเช้ามาบัด มีภารกิจอัน เฮิรนลูกมิมิแน่ก็เลยบ่ได้ไปเก็บภาพมื้องานดอกมันโอ้เสียดายเลย บ่จ้อยจมตลอดโอ้บ่ได้ไป เฮาก็ ติดภารกิจก็บ่ได้ไปปะลุงอาเอ้ย เอาเฮาเบิ่งอีให้น้องเฮ็ดจักหน่อยจัง นั่นนี่เนาะปะลุงอาโอ้ยเสียงตู้ก็อุกกระทึกปะลุงอา วัยรุ่น วัยรุ่นประจำหมู่บ้าน เนาะน้องใจ
โดย
<laughs> น้องน้องน้องชื้นเนาะแม่นบ่
อ้ายเราชื่น
อ้ายใช่บ่ อ้าวคือคือเว้ามานะ
อ้ายเราก็โตน้อยคือกัน
เอาเอ้ยคิดว่า ปิ้นขึ้นก็มันแบบเป็นนั่นเห็นเบิ่งแต่หน้าน้องใจเอา อ้ายเนาะนั่นน่ะ ตัดมันนี่เออเฮ็ดไปแล้วก็ตัดไป อืมแล้วเราก็ลอกไปอีก อืม แล้วก็ต้มเป็นกินมื้อแลงกินมื้อแลง พอเอามาลูกสาวมาเฮ็ด อืมเฮ็ดมันแหละ ตำแจ่วแล้วเนาะมื้อแลงเนาะ ซีนบ่มีเลยเนาะมีแต่หนังมันเนาะน้องใจเนาะ ยำมื้อแลงนี่บ่แห้งแล้ว
เดี๋ยวแค่แค่บ่ได้ค่ะ
เปิ้ส <laughs> เสียงตู้คักอะไรเด้อ เราไปไป ปิ้นกล้องไปหาอีกได้ปิ้นไม้ไปหาอีกบัดนี้ แล้วน้องใจเต้นเราเฮ็ดกินเต้นไปพร้อม
มันจะมีแฮง
<laughs> เออซอยไปเป็นจังหวะนะจังหวะเฮาตู้
ถ้าไปอยู่ผู้อื่นบ่เป็นดอก
<laughs>
แต่พอพยายามให้เป็น ยังบ่เป็นพยายามให้เป็น
เป็นเบิดเนาะ ขาวๆไม่แม่นบ่สีมันน้องใจ
บ่แม่น
เออบ่แม่นจะฟันจะได้ตึตัวเองเจ็บ โอ้ติ
ขนาดไก่ยังบ่เคยเฮ็ดกิน
วางเด้อมือเด้อ คอยเฮ็ด อืมติ มีแต่หนังมันเลยเนาะ คอยเด้อ โอ้ สู้สู้
เลือด
โอ้เสียงตู้คักอะนะ
ถืออยู่ติ
<laughs> ลองเบิ่ง ไม่ลองไม่รู้เออหั่นดี ดี
ไม่ดูไม่เห็น
อืมมันก็เป็นจังหวะอยู่เด้ <laughs> ลอย มันแข็งเด้ ได้บ่ อ้าวสำเร็จแล้ว ใส่น้ำหลายๆมันเปื่อยเออ โอเคไฟเฮาก็ลุกแล้ว ปรุงเลย อยากใส่ขิงก็ใส่อยากใส่หยังก็ได้ เคยเฮ็ดกินหั้นแหล้ว ซ้ำหาเป็นตู้แล้วเด้พากันเปลี่ยนกัน <laughs> น้องใจ
กระข้างโตมันสองมัน
<laughs> น้องใจก็ไม่เคยเฮ็ดแน่ สาวไทยก็ครั้งแรกเด้
ครั้งแรกติ
<laughs> หุ่นไฟเฮาดังวินแล้ว
กลุกกลักเลย
อืม
พอละ
ใส่ ใส่หัวเชียงไข่ก็ใส่กินตาม
บ่มี
มีก็บ่ใส่ ต้มมันเลย นี่ สำเร็จแล้ว เพื่อค้างปะวันนี้ ต้มให้มันไปเปื่อยจัง จังกิน วีวี
เฮ็ดเต้นก็ให้
เต้นแล้วแล้วก็ให้ ทีนี้เออต้อนนี่เด้ นี่นี่ต้อนนี่นี่ตัวนี้ก็ไปต้มใส่นี่มาล้าง โอ้ เมยเต้นแล้วเด้ <laughs> น้องชายเมยเต้นแล้วให้แล้วบัดนี้ <laughs> ทีนี้จะเพิ่นเปิดตู้สะบานมันเปิดตู้ เมยเต้นแล้วพากันให้แล้วบัดนี้ คูดก่อนเด้อ อาโมงคูดได้บ่ ได้บ่บุเอาพระมีด
เออดำหมด
ดำกับไปเฮ็ดตัวเองเฮ็ด <laughs> อาหารแรงคูด เบิ่งเด้อจะได้คูดมือตัวเอง เป็ดอันกินเฮ็ดได้เมิดอันกินนี่ปะลุงว่า สปายก็ มื้อนี้ได้แต่สองอีพีหั่นแหละ เพราะว่าน้องก็เป็นไข้แน่ เราก็ไข้แล้วเนี่ยก็สิเดินทางกลับ แล้วน้องใจพักผ่อน เพิ่นมาแต่ดองก็เป็นไข้ เนาะ
โดย
<laughs> ขูดให้มันงามๆ ต้มไปเปื่อยผู้ใดจึงกินมันยังแซ่บ ใส่เลยนะกะ เออเฮาฟักมันก็ดีเด้เฮาฟักฟักเอาให้มันอ่อนๆอ่อนๆมานี่ แบบฟักคือเฮากินของน้องมิ่งมันนะนะสับๆให้มันอ่อนๆนะน้องใจ ฟักๆแล้วเฮาก็ต้มเลย หยาบอยู่บ่ มาซีมึงดู
ชิม
หนังมันนะ
เพเราตัดหนังมาอีก
มา ตัดตัดหนังอ่อนๆเลยเด้อ
โดย
เพราะว่าหนังอ่อนๆหนึ่งได้เราอะนะ ควายอ่อนได้ มา ซีมึงก่อน
เขาสิกินได้บ่
คันกินก็ได้จำจ้ะ
กินเลยเนาะ
บอจะต้มมันอ่อนๆก่อน
ก็ว่าเขากินเลย
ไปแล้ว
เขากินลิ้น
ครับ
กินได้บ่
พอ ต้มมันไปเปื่อยก่อน ยังหยาบอยู่ อืมเจ็บหมดน้องใจเฮวเฮนเฮวนั่นหมดเจ็บเถอะหมด สองข้างเนี่ย ใช่บ่
กินบ่ได้
หยาบ เจ็บหมดเถอะนี่ จะผู้เป็นไข้ในเต็กตื้ม ต้มก่อน ได้เอาใบมะขามเด้อมาซื้อ อืม เฮ็ดตอนน้อยๆก็ดีจะปีงนะเออเจ้านั่นนะ กับมันอ่อนอยู่จะซอยก็ยังได้เห็น บัดจะต้มมันก็อ่อนไปอีก เฮ็ดตอนน้อยเอาต้มมันมันจะเปื่อยไว เจ็บหมดเลยเสียนี่ ยำชุดนี้นะ <laughs> ฟังระวังเด้อมือเด้อใส่เลย น้องเอาใส่ก้อนบัดนี้ปลาลุงอา สบายกะ กับน้องใจกะ สิขอจบคลิปเลยเด้อปลาลุงอาเคยเบิ่งคลิปสบายกับกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ คลิปนี้กะมาสบายดีเพิ่นเลย
คลิปนี้ก็สบายดีเด้อบ๊ายบาย
ไปไปกันเด้อบัดนี้